นี่มากินอาหารกลางวันแล้วนะครับ ที่ร้านอะไรครับคุณพ่อขา
ร้านโครงการหลวงดอยอินทนนท์ครับ
จะ มากินกันนะครับ
รายการ
ตอนนี้กินข้าวมื้อบ่ายละ
มื้อบ่ายนะครับ
<laughs> รอนานรอนาน
วันนี้มากินอาหารสุขภาพนะครับ หากินยากครับปลาเท้า
อืมกับ
นึ่งซีอิ๊ว
ครับ
กับต้มจืดผักอินทนนท์นะครับ
ครับ
แล้วก็
เลมอนครับเลมอน น้ำเลมอน
น้ำเลมอนนะครับ สูตรพิเศษ
น้ำเลมอนกินแล้วสดชื่น่
กินแล้วสดชื นนะครับ นี่คือต้มจืดนะครับ
น้ำเลมอนนะ มาปุ๋งๆเลยมีปลาด้วย
อันนี้คือปลาเทานะครับผมมืดไปหน่อยนะปลาเทา
ก็ครับ
กับ
ประมาณนี้ครับ ว้าว
เห็นไหมครับ
ปุ๋งๆเลย
ผมเลยครับตอนนี้กำลังรอข้าวอยู่นะครับ
รอข้าวอยู่
เดี๋ยวอาจารย์เขาชิมให้ดูอีกทีครับ กินแล้ว ปึงปังไหมครับ
ใช้ได้
แอดมินลองดูนะครับโอ้โหกินแล้วก็บอกว่า น้ำมะนาวผสมนะครับ
สูตรพิเศษครับน้ำมะนาวผสม
กินแล้วอารมณ์ดีครับ ยิ้มหวานนะครับ